ฝนตกต่อเนื่องนะคะ ต้องบอกว่าเบตงเนี่ยหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของดินสไลด์แล้วก็ปิดเส้นทางการเข้าออกค่ะ เช่นเดียวกับในพื้นที่ของตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ดินสไลด์ค่ะทำให้ตัดทางเข้าหมู่บ้านนะชาวบ้านกว่า 50 ครัวเรือนค่ะ ไม่สามารถมีไฟฟ้าใช้งานได้ค่ะ นายวิรัตแซ่ตันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเนาะแมเราะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบสำรวจความเสียหายความเดือดร้อนของชาวบ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนัก จนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้าน รวมถึงมีดินสไลด์หลายจุด ทั้งถนนสายหลักสายรอง ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค่นกระแสไฟฟ้าขัดข้องเป็นวงกว้าง ซึ่งบางหมู่บ้านนะคะถูกน้ำป่าเข้าท่วม ดินสไลด์ปิดเส้นทางซ้ำเป็นวันที่ 4 แล้วด้วยค่ะ
โดยจุดแรกนะคะที่บ้านกม9หมู่ที่ 9 ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะมีพี่น้องประชาชนอยู่ริมฝั่งคลองถูกน้ำป่าเข้าท่วมบ้านเรือนพังเสียหาย ซึ่งจุดที่2นะคะบริเวณถนนคอนกรีตสายบ้านกม10น้ำป่าไหลเข้ากัดเซาะดินใต้พื้นถนนคอนกรีตจนเป็นโพรงยาวค่ะเจ้าหน้าที่ต้องนำกรวยมาวางเพื่อแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่อบต.ก็ได้มีการเร่งสำรวจความเสียหายและจำนวนครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะจุดที่ 3 ถนนสายบ้านกม15มีดินสไลด์ลงมาปิดเส้นทางเข้าออกซึ่งก็มีต้นไม้และเสาไฟฟ้าล้มขวางทางถนนชาวบ้านเกือบ50หลังคาเรือนค่ะที่อยู่ภายในไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้มา3วันแล้วและจุดที่4ที่หมู่บ้านมาลาเหนือหมู่ที่9ซึ่งจุดนี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะน้ำป่าก็ได้ไหลเข้าทะลักท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเป็นรอบที่3ซึ่งมีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายประมาณ50หลังคาเรือนเจ้าหน้าที่ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือก็ได้เก็บกวาดล้างคราบดินโคลน3วันติดต่อกันแล้วค่ะ
ทางด้านของนายกอบต.ตะเนาะแมเราะก็เปิดเผยด้วยนะคะว่าตำบลตะเนาะแมเราะค่ะมีพื้นที่หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 9 ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ ซึ่งมีทั้งน้ำป่าไหลหลากดินสไลด์ทับบ้านทับเส้นทางจนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสำรวจเข้าช่วยเหลือ แต่เนื่องจากมีเหตุเกิดหลายจุดค่ะ แล้วก็ได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน ช่วงนี้เวลาฝนตกในเวลาค่ำคืนนะคะ ให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่อีกด้วยค่ะ